เอา
อิหยัง
เอาหมุนหมุนหมุน
คือบ่เปิดเบสแหน่
บ่บ่เวียดบ่มี
พูดเลยเด้อ
เบาเบาเบา
โอ้ยยังยัง
ค่อยๆเปิดหน่อยลูกอย่าปิดอย่าปิดเยอะค่อยๆเบาๆเบาๆอย่าปิดเยอะเบาๆนั่นแหละดึงอย่างนั้นแหละ มาไหม
ฟังฟังฟังไงท้องไง
มาไหมค่อยๆเบาๆเบาๆลูกเบาๆเอ็นมันเล็กเอ็นเล็ก
เงียบลงเลย
เอ็นมันเล็กเอ็นเล็ก
โอ้ยกดเอา กดเอาเลย
อย่าอย่าอย่าเอ็นมันเล็กเดี๋ยวมันขาด ไว้นั่นแหละ เอ็นมันเล็กเอ็นมันเล็กต้นน้ำเบาๆ
เขามาบัว
ฮะ
ก่อซ้าย เอ้ยสายเบ็ดไอ้ ปะตอกเออมันก่อสายเบ็ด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 มา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เบ็ดไผ่
เบ็ดเบ็ดปะตอกนั่นนั่นแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้นน้ำเอาแซมตีใส่ตีใส่แซมแซมมันสิขาดแซม
เออใช่ใช่ไปเล่าไปเล่า
เบ็ดใคร
ไปเล่าไปเล่า
แซมมันสิขาดของพ่อมันสิขาดเดี๋ยวเดี๋ยวเฝ้าอย่าเฝ้า
โอ้ยกดมันกดเอาเลยพี่แซมเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้นน้ำจะดึงอย่าดึงเดี๋ยวสายขาดของสายพอหน่อยได้แซม
โอ้พี่แซมช่วยสบายใจเลย
เอาต้นน้ำหมุนเข้ามา ค่อยๆ
หนูก็ว่าอยู่ปลาอะไรมันกดแรง
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆค่อยๆ
โอ้
เบาๆเบา ต้นน้ำปล่อยปล่อยต้นน้ำปล่อยต้นน้ำปล่อยให้พี่แซมเล่นก่อน
เจม
เบ็ดแม่ง เบ็ดอยู่อะฟังแต่ว่าป่าอยู่อยู่อยู่นี่เบ็ดอยู่หุ่นคุณแท้
โอ้
ต้นน้ำปล่อย
อ่ะแล้วแล้วคันเราอ่ะ
ปล่อยปล่อยหันละ
ดู ก็ว่าอยู่เยอะเยอะมันปวดแขน
เอาต้นน้ำไปเอาที่จะตักมา เดี๋ยวเดี๋ยว
สองคันแม่งรวมกันเอาบอกก็คือ
ต้นน้ำถือถือเดี๋ยวพ่อเอาที่ตักมา เอาถือถือถ่ายถ่าย เบียดถือไปด้วยนะ
โอ้ อ่ะแล้วสรุปมันติดเบ็ดใครเนี่ยพี่แซม
เบ็ดไอ้เก่าต้นต้นต้นน้ำนั่นแหละ
มึงตา เอ้ย ดึงมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดึงมาดึงมา
เบ็ดมันไอ้เกาะใหม่แท้ มีใหม่บ่ เกาะใหม่อยู่อยู่เนี่ย นั่นแล้วก็เกาะดินเดี๋ยวเดี๋ยวปะตอก เดี๋ยวเดี๋ยว ลองตัดเรื่องแกง ตัด ลอง
เฮ้ยเบ็ดเราเบ็ดเรานั่นน่ะนั่นน่ะสาย
พูดแล้วก็เรียบเรียบร้อย มามามา
อ้าววางเอาเลย โอ้ ตะกร้อใครวะเนี่ยก็ตะอู้ตะกร้อเรา มันดึง
ปั้นกันละมอมไอ้เหี้ย